สวัสดีเหล่าทหาร เคยสงสัยกันไหมว่าทำไมเล่นเท่าไหร่ก็ไม่ได้ของทองสักที หรือแผนที่ปัจจุบันมันง่ายเกินไปนะ แต่ไม่ต้องกังวลอีกต่อไป เพราะโซนน้องใหม่ โซนล็อกดาวน์ช่องเขามาถึงแล้ว ไปดูกันได้เลย ความแตกต่างระหว่างทั้งสองโหมดในแผนที่หุบเขาคือ เงื่อนไขในการเข้า ค่าอุปกรณ์สวมใส่และค่าเข้า จุดถอนกำลังแบบพิเศษเองก็มีน้อยกว่า แถมยังมีเงื่อนไขที่เยอะกว่า แต่ว่ามันก็คุ้มค่านะ ในการลง raid โซนล็อกดาวน์คุณจะเจอ supply และตู้คอนเทนเนอร์มากกว่าปกติ และของชิ้นโปรดที่คุณตามหาอยู่ ก็มีโอกาสเกิดขึ้นในโซนนี้มากขึ้นด้วย พูดอีกอย่างก็คือ โอกาสที่คุณจะรวย จากการลง raid ครั้งเดียวสูงกว่าปกตินะ แถมคุณยังจะได้รับรางวัลพิเศษเพิ่มด้วยนะ เพียงแค่เอาชนะบอสและลูกสมุน ซึ่งโอกาสที่จะได้เจอบอสนั้นสูงมาก อันดับแรกเราขอแนะนำให้คุณสวมใส่เกราะลำตัวระดับสูง เมื่อเข้าไปยังโซนล็อกดาวน์ของช่องเขา ได้แก่ชุดเกราะระดับ 4 พร้อมไรเฟิลจู่โจมที่ติดลำกล้องแรงสูง การเตรียมตัวเช่นนี้จะช่วยให้คุณยึดแหล่งทรัพยากรสำคัญๆได้ง่ายขึ้น แหล่งทรัพยากรสำคัญ ในโซนล็อกดาวน์แผนที่ช่องเขาได้แก่ ค่าย RV โรงงานขนาดเล็ก และบ้านพักชายหาด คุณมีโอกาสพบยุทธภัณฑ์ล้ำค่ามากขึ้น ในสถานที่เหล่านี้สำหรับโหมดล็อกดาวน์แต่จงระวังบอสและลูกสมุนที่คอยลาดตระเวนด้วย ผู้ช่วยบอสเองก็จะเป็นส่วนหนึ่งของกองกำลังด้วย และ NPC ที่เป็นศัตรูในโหมดนี้ก็จะโหดกว่าในโหมดปกติ ถ้างั้นแล้วเราไปที่แหล่งทรัพยากรไหนก่อนดีล่ะ นั่นขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่คุณเกิด ซึ่งเราจะขอแนะนำคุณดังนี้ มือใหม่ยังไม่ควรรีบซิ่งลุยเดี่ยว ไปยังพื้นที่อันตราย ควรไปกับทีมหรือเมื่อคุ้นเคยกับแผนที่แล้ว จุดถอนกำลังแบบปกติ ในพื้นที่ล็อกดาวน์แผนที่ช่องเขาจะเหมือนกันกับในโหมดปกติ แต่คุณจะต้องมีโทเค็นของดอสเพื่อใช้จุดถอนกำลังที่บ้านพักชายหาด และจุดถอนกำลังบางจุดจะไม่มีในโหมดนี้นะ เช่น จุดกระท่อมร้าง เอาละวันนี้ก็ประมาณนี้แหละนะ หากคุณต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับพื้นที่ล็อกดาวน์ให้พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลย แล้วพบกันใหม่